เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยอยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นะครับถามว่าทำไมอยู่หน้านี้นะครับหน้าสร้างโลกเนี่ยก็คืออย่างแรกของคลิปนี้เนี่ยก็คือการพามาดู seed เทพนะครับซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมปรับเป็น game mode creative ไว้ก่อนละกันนะครับส่วน ความยากก็ประมาณนี้แหละนะครับผม seed นี้ครับผมบอกเลยไม่ยากครับ <laughs> พิมพ์ตามผมดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแล้วก็10แล้วก็9ครับ <laughs> seed แบบโคตรง่ายอะครับก็คือ1ถึง8แล้วก็เป็น10แล้วก็9นะครับผมแล้วก็เปิดพิกัดไว้ด้วยนะครับโอเคทีนี้ก็กดสร้างโลกแล้วผมเอาละผมพอเราเข้าโลกมานะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็จะเจอหมู่บ้านก่อนเลยนะครับผมซึ่งผมว่ามันเป็น seed ที่แบบเหมาะ speedrun มากๆอะนะครับเกิดมาก็เจอหมู่บ้านอะไหนดูของได้ฟืบ มีของเหล็กอะไรนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยก็มีแบบทรัพยากรพร้อมอะครับคุณผู้ชมดูดิเห็นปะอาหารอะไรก็มีพร้อมนะครับผมแล้วก็มี blacksmith 2ที่ด้วยนะประเด็นลองดูตรงนี้สิ ไหนดูดินี่โหของโคตรพร้อมอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีบ่อลาวานะครับที่แบบว่าสามารถเอามาสร้างเป็นประตู Nether ได้นะครับสมมติแบบผมตักมาแล้วก็สร้างตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะวางเป็นยังไงดีนะวางน้ำแบบนี้ปะแล้วก็วางลาวาแบบนี้นี่เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้วางลาวาเข้าไปครับวางแบบนี้เอาล่ะน่าจะได้แล้วนะเป็นการสร้างประตู Nether ที่แบบว่า easy นะครับผมไปต่อไปเราจะไป Nether กันครับพอเราเข้า Nether มาเนี่ยก็มาตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีปราสาท Nether อยู่ใกล้ๆเลยนะครับนี่ตรงนี้ผมเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ทุกอย่างมันจะลงตัวไปหมดเลยนะยังไม่พอครับผมถ้าเรามาตรงนี้นะครับประมาณช่วงตรงนี้ครับผมเสร็จแล้วเราก็จะสร้างประตู Nether ตรงนี้ใหม่นะครับผมเอาล่ะเสร็จแล้วก็จุดแล้วเข้าไปดีกว่าครับผมเอาล่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะเจอเป็นหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับผมซึ่งหมู่บ้านนี้มันไม่ธรรมดายังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเราต้องมาที่พิกัด1043นะครับก็ตรงนี้นะแล้วก็ลบ228นะครับเหมือนจะเป็นประมาณตรงนี้เปล่าวะน่าจะตรงนี้แหละเดี๋ยวผมลองขุดดูก่อนนะครับปึ๊บก็ขุดลงไปแบบนี้เลยนะครับเราก็จะเจอ stronghold แล้วครับแล้วก็เจอกับห้องประตู portal นะครับผม The End portal อะไรเงี้ยคือแบบโคตรเทพนะครับ seed นี้บอกเลยเนี่ยก็มาตรงนี้ใช่ไหมเอาง่ายๆครับผมมาหาบ้านหลังเนี้ยเดินออกมาจากประตูใช่ไหมมาตรงนี้ครับผมแล้วก็เป็นบ้านหลังนี้นะขุดตรงบล็อกเนี่ยลงมาครับผมนี่ <laughs> เราก็จะเจอกับ stronghold นั่นเองครับผมแล้วก็มีของอะไรไหมนี่ก็มีของอะไรให้เราอีกนะครับผมซึ่งโคตรเหมาะกับ speedrun นะครับคือแบบ seed เทพจริงนะฮะอันเนี้ย <laughs> ทุกอย่างแบบโอ้โหมันพร้อมไปหมดอะนะครับผมก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับ seed นี้โอ้โห seed แบบพิมพ์โคตรง่ายอะ <laughs> โอเคผมอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสร้างเป็นเหมือนแบบห้องนั่งเล่นนะครับผมก็จะมีแบบพวกทีวีโซฟาอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะซึ่ง <laughs> ผมสร้างตรงไหนดีวะเนี่ยไอ้โลกนี้เนี่ยของเวอร์ชัน1.17 รู้สึกพื้นที่สร้างจะน้อยลงครับแต่ไม่เป็นไรผมสร้างได้อยู่แล้วนะครับเอาไปตรงนี้แล้วกันอย่างแรกเดี๋ยวผมขอจัดการสร้างพื้นที่ขึ้นมาก่อนนะครับผมเอาละครับผมก็สร้างเป็นพื้นที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอย่างแรกเนี่ยผมจะเอากระจกสีดำนะครับผมวางขึ้นมาแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น2บล็อกนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น6บล็อกแบบนี้นะครับผมทีนี้เราก็จะเอา painting วางไปครับนี่จะได้เป็นรูปอันใหญ่แบบนี้พอดีเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทีวีของเราครับนี่จอใหญ่เลยนะฮะ ทีนี้ด้านบนนะครับผมจะเอาพรมสีขาวนะครับวางไว้แบบนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาบล็อกควาร์ตวางแบบนี้นะครับแล้วก็ slab ควาร์ตครับผมเป็นเหมือนแบบชั้นวางอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ตรงข้างๆนี้เนี่ยผมจะวางเป็น end rod นะครับผมมาแบบนี้นะครับสองข้างเลยนะครับผมแล้วก็เอาหัว skeleton เนี่ยวางกลับด้านแบบนี้ครับนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบโคมไฟอะไรแบบนี้นะครับเป็นไงสวยปะค่อนข้างละมุนเลยฮะจังหวะนี้โอเคครับคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาย้อมธงสักนิดนึงนะครับก็เป็นธงสีเทานะครับผมย้อมสีขาวเข้าไปครับเอาเป็นแบบเป็นกรอบแบบนี้นะครับผมหยิบออกมาครับผมจังหวะนี้วาง item frame ไว้ตรงนี้ครับผม2อันนะครับใส่ iron trapdoor เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนมาแบบนี้ครับผมแล้วก็วางธงไว้ครับแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นตู้เป็นชั้นอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยก็วางปุ่มไปครับอาจจะเหมือนแบบเป็นรีโมทอะไรก็ได้นะส่วนไอ้ตรงข้างๆนี้เนี่ยถ้าแบบอยากให้เป็นเหมือนแบบขอบจอหน่อยก็ใส่ iron trapdoor ได้นะครับวางเข้าไปแบบเนี้ยแป๊บนึงเล็งที่กระจกนะครับแล้วก็วางเข้าไปแบบนี้นะครับสองข้างเลยวางแบบนี้เข้าไปทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาคันโยกมาโยกไว้ด้านหลังนะครับตรงไหนหน้าตรงนี้เปล่าวะโอเคใช่แล้วก็ตรงนี้เปล่าวะเอ้ยตรงนี้โอเคถูกต้องนะครับไหนดูซินี่ได้แล้วครับเป็นขอบจอนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบจอบางแบบเมื่อกี้ก็เอาออกได้นะครับผมเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเป็นโซฟาดีกว่าครับโอเคโซฟาของผมเนี่ยอย่างแรกเดี๋ยวผมจะวางพรมสีเทาก่อนนะครับผมแล้วก็ทุบตรงนี้ออกครับใส่เป็น banner สีอะไรก็ได้นะครับตามที่เราชอบเลยคือผมชอบสีแดงใช่ไหมผมก็ใช้สีแดงนะครับทีนี้ก็ผมจะเอาบันไดควาร์ตมาวางไว้แบบนี้นะครับผม สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีดำใช่ไหมผมมีวิธีแก้ครับก็ข้างใต้นี้เนี่ยเราจะใส่เป็น string ไว้นะครับแล้วก็วางพรมทับไปอีกทีนึงนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบโซฟาใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันตกแต่งเพิ่มได้อีกนะตรงด้านบนนี้เราอาจจะใส่เป็นเหมือนแบบ ดอกไม้นะครับผมตกแต่งเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าเทียนไขใช่ปะอันนี้ก็เอาเป็นสีเขียวครับมันดูแบบแสบตาดีนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับผมเอาไปลองสร้างกันได้ครับสำหรับโซนห้องนั่งเล่นปะนี่ดูทีวีครับแบบเป็นแบบต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับผมเอาละครับผมอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบ logic นะครับผมหรือว่าตรรกะของเกม Minecraft กันอีกแบบหนึ่งดีกว่าครับผมอันนี้ก็จะเป็น logic เกี่ยวกับEnd Crystal นะครับในบรรดาพวกนี้เนี่ยจะมีอันไหนบ้างนะครับที่แบบทำลาย End Crystal ได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเรือก่อนดีกว่านะครับโอเคไหนดูซิว่าเรือพวกนี้เนี่ยมันจะทำลาย End Crystal ได้หรือเปล่านะครับถ้าในความเป็นจริงเนี่ยไอเรือพวกนี้ก็แบบถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับผมเอาว่ามาลองเลยละกันฟึบเอาละตกมาแล้วครับนี่ <laughs> ทับไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเอาละต่อไปก็เป็นรถรางนะครับซึ่งเอาจริงก็หนักแหละใช่ไหมมาลองดูครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> เอาละครับต่อไปก็จะเป็นทรายนะครับมาเรามาลองดูครับผมทรายเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านี่ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับกลายเป็นสีดำเฉยๆนะต่อไปก็คอนกรีตครับผมอ่ะปึ๊บเหมือนเดิมเลยครับผม gravel แล้วฮะนี่ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะต่อไปครับผมเป็นไข่เจ้ามังกรของเรานะครับไหนดูซิจะเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ แล้วถ้าเป็นหินย้อยล่ะฮะนี่ <laughs> ดูเหมือนแบบจะทำลายได้เหมือนกันนะเอาไหนลองดูซิจะได้หรือเปล่านะครับทุบบนนี้ครับผมร่วงลงมาฟึบไม่เป็นไรเลยนะฮะเอาล่ะมาอย่างสุดท้ายแหละเจ้า anvil ของเราครับผม3 2 1ทุบไปเลยครับจังหวะนี้ปึ้มนะครับผมทำไมมันมีแค่ anvil ที่ทำลายได้นะ <laughs> ตามความเป็นจริงนี่แบบทุกอย่างนี่ก็หนักไปหมดเลยนะฮะและนี่คือสุดยอดตรรกะในเกม Minecraft นั่นเองครับผมและอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตามหน้าปกคลิปของคุณสตีวี่นะครับก็คือเหมือนแบบเป็นแหล่งลาวาที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยนะครับอย่างแรกเราก็จะเอาหม้อต้มยานะครับผมหินย้อยนะครับแล้วก็ถังลาวานะครับทีนี้อย่างแรกเนี่ยผมจะวางตามหน้าปกคลิปเลยนะก็เป็น9บล็อกใช่ไหมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมจะวางขึ้นมาประมาณนี้ละกันเนาะแบบนี้ครับผมโอเคแล้วตรงนี้เนี่ยผมก็จะวางแบบเป็นขอบแบบรอบๆไว้นะครับพอด้านบนเนี่ยผมจะใส่ลาวาไว้นั่นเองครับผมใส่ไว้ท่วมเลยนะครับแบบนี้ทีนี้ก็วางหินย้อยไว้นะครับผมนี่เห็นปะลาวามันจะแบบหยดติ่งๆอะไรเงี้ยนะฮะโอเคไหนลองดูซิมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นวิธีแบบว่าสร้างแหล่งผลิตลาวาที่แบบไร้ขีดจำกัดจริงหรือเปล่านะครับมาลองดูกันอันนี้เดี๋ยวปล่อยให้แบบเวลามันผ่านไปเร็วๆเลยนะ เอาล่ะนี่มาแล้วผมอันแรกเลยฮะนี่มันก็จะเติมเต็มหม้อนี้มาด้วยลาวานะครับไหนลองตักดูซิมันตักได้ปกติเลยใช่ไหมเออว่ะและนี่คือแหล่งลาวาแบบ infinity ของเราเลยนี่หว่าคุณผู้ชมการเผาของนี่คือแบบสบายอะนะฮะ <laughs> ใช้ลาวาเผาของอะไรเงี้ยเออว่ะวิธีนี้โคตรเอา เอาล่ะฮะถังที่2ของเรามาแล้วครับผมก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีเลยนะครับเนี่ยก็ใช้เวลาแบบไม่นานมากนะรอแค่แบบแป๊บๆครับผมมันก็ได้แล้วอะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับผมวิธีนี้เอาไปลองใช้กันได้นะฮะโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองทำตามหน้าปกคลิปของคุณสตีวี่เหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสถานที่หน่อยดีกว่าโอเคผมก็ตามหน้าปกนะครับก็เหมือนจะเป็นการเอา potion ที่แบบตกช้าใช่ไหมใส่แพะอะไรเงี้ยซึ่งอย่างแรกเดี๋ยวเอาไข่แพะมาก่อนนะครับผมแล้วก็ไหนนะ slow ใช่ไหมนี่ไง slow potion นะครับผม slow falling นะครับตกช้าอะไรเงี้ยเจ้าแพะเนี่ยมันกระโดดออกมาได้สูงใช่ไหมทีนี้แบบถ้าแบบมันโดนแบบกระโดดแบบ slow เข้าไปมันจะเป็นยังไงนะฮะเรามาลองดูกันดีกว่าอย่างแรกก็สร้างพื้นที่ในการขังมันแล้วกันนะครับผมเอาสูงประมาณไหนดีนะ เอาล่ะลองประมาณนี้ดูนะครับเสร็จแล้วก็เสกไว้ประมาณสัก4ตัวแล้วกันมาแล้วก็โยนยาไปครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับผม เอาละฮะนี่มันก็จะโดดออกมาแบบ slow แบบนี้นะครับผมนี่ถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยนะครับโดดแบบ slow นิดนึงนะไหนลองดูตัวต่อไปซิ นี่น้องโดดแบบ slow ครับผมเฮ้ยไอ้เต้าแพะโดดแบบ slow นะฮะเออว่ะมันดูน่ารักขึ้นไงไม่รู้นะมันแบบดูนุ่มนิ่มฮะโดดแบบ slow slow อะไรอย่างเงี้ยนี่ดูดินะพื้บค่อยๆตกลงมา <laughs> นะครับผมน่ารักดีว่ะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวอย่างสุดท้ายเนี่ยเรามาลองทำตามหน้าปกคลิปกันดีกว่าครับผมก็จะเป็นการเสกปลาหมึกแบบเรืองแสงนะครับแบบเยอะๆดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับผมอย่างแรกก็ set barrier ขึ้นมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะสร้างพื้นที่ขึ้นมาประมาณนึงแล้วกันนะครับเอาล่ะประมาณนี้น่าจะได้นะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอา command block วางไว้ตรงนี้ครับผมโอเคมา ใส่ command นี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการเสกglow squid นะครับผมแบบให้มันอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็พิกัดก็ให้มันลงมาแล้วก็ถอยมา1บล็อกอะไรอย่างงี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นrepeat เนาะไหนลองใช้งานดูซิโยกไปครับจังหวะนี้นี่มันก็จะเสกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเอาประมาณนี้พอมั้งนะครับผมดูดิอุ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกมันแสบตาว่ะขอปิด shader แป๊บนึงนะครับผมโอเคประมาณนี้ไหนดูซิเฮ้ยเดี๋ยวดูดิรูปร่างมันเป็นเหมือนอะไรดีวะคุณผู้ชมมันดูแบบเหมือนกำลังจะยิงปืนใหญ่อะไรสักอย่างหรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดไงดูดิมันจะเป็นรูปร่างแบบเนี้ยนะครับมีขีดออกมาแบบ8ขีดนะครับผมเห็นปะก็รูปร่างแบบนี้ครับผมเอ้ยแต่ดูไปดูมาเหมือนแบบอารมณ์เหมือนอะไรอะจะกางร่มเหรอไม่รู้ดิแต่เหมือนแบบเป็นยิงปืนใหญ่มากกว่านะครับลองจินตนาการแบบนั้นดูนะถือว่าแปลกดีครับผม <laughs> ถือว่าแปลกดีแล้วก็ขอคิวทิ้งก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยคือแบบเราไม่ได้ใส่น้ำใช่ไหมมันก็จะเป็นแนวแบบเมื่อกี้ครับผมแล้วถ้าเราใส่น้ำเนี่ยมันจะเป็นอีกแนวนึงนะครับอันนี้ผมก็จะใส่น้ำไว้แล้วก็อ่ะเสกมันมาใหม่ครับจังหวะนี้ปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า <laughs> คิวใหม่ก่อนอ๋อตำแหน่งเอาให้เป็นตรงนี้ได้ป่าวะแป๊บนึงนะปึ๊บโอเคเป็นตรงนี้นะครับผมทีนี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะครับไหนดูข้างล่างซินี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับผมเฮ้ยมันเหมือนอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูดิมันแปลกมากเลยนะสิ่งนี้เนี่ยไม่รู้จะบอกว่ามันคืออะไรเลยครับไหนเอาเพิ่มอีกดิเผื่อแบบมันจะดูชัดเจนขึ้นนะครับผมกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้140กว่าตัวแล้วครับ ใช่มันคือวงกลมใน Minecraft แน่เลยเนี่ย <laughs> วงกลมใน Minecraft อีกแล้วนะฮะไอ้เจ้าหมึกเรืองแสงนี่ก็มาทำอะไรแปลกๆแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ ถือว่าแปลกดีครับผมเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม